สวัสดีค่ะ ความรักบทที่ สิบห้า นะคะ ราศีสุดท้ายแล้ว ราศีกรกฎดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ Muay เลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ Rabbit นะ กระต่ายน้อยนะคะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า ชาวกรกฎนะ ความรักณตอนนี้นะคะ ในตัวตนของคุณน่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ สามเหรียญนะคะ สามดาบ สิบถ้วยค่ะ และ The Empress ใต้สำรับเป็น ราชินีถือถ้วยนะคะ อ่า คุณยังมีความรัก ความปรารถนาดี มี มีความรักที่ ยังตัดจบไม่ขาด ยังมีความคิดถึง ในเรื่องของคนรักเก่าๆอยู่นะคะ เหมือนแบบอาจจะ มองเป็น คนคนนี้แหละที่คุณน่ะอยากสร้างอนาคตด้วย อยากมีครอบครัวด้วยนะคะ มี passion ต่อกัน คุณยังไม่อยากจบแหละ ชาวราศีกรกฎ คุณยังอยากจะเริ่มต่อกับ The Empress คนนี้นะคะ ที่คุณมองคิดว่าเหมาะที่เป็นแม่ของลูกคุณ แล้วก็เหมาะที่คุณน่ะอยากที่จะมี passion สร้างอนาคตด้วยนะคะ แล้วก็มีครอบครัวด้วยนะคะ เพราะว่า คุณน่ะ มีความยืนหนึ่งในเรื่องของการรักคนคนนี้มาก มันเป็นความรักที่จิตวิญญาณและ ส่งผ่านไปถึงการเป็นครอบครัวถึงอยู่นะคะ ยังไม่หายจากไปไหนโมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ ตามกันมาในอดีตชาติ คนที่คุณเหมือนแบบว่า ตัดยังไงก็ตัดไม่ได้อะค่ะ ยังมีความรักความเป็นครอบครัวอยู่ อยากมีครอบครัวอยู่กับ The Empress คนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หมวยก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า Energy ของฝั่งตรงข้ามนะคะ กับคนที่ชาวราศีลัคนาพฤษภ เอ้ยกรกฎเนี่ยมีความรักด้วยนะคะ เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรบ้างนะ ณ ตอนนี้นะคะ ห้าไม้เท้า ราชินีถือดาบ ตั้งดาบเลยนะคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ The Emperor ค่ะ และ Strength ใต้สำรับเป็น Justice ค่ะ เขามีความสับสนนะคะที่ จะกลับมาหาชาวราศี ลัคนากรกฎของหมวยเนี่ย เขามีความตั้งดาบ หมวยไม่รู้ว่าชาวกรกฎของหมวยไปทำอะไรเขาไว้หรือเปล่า มีความตั้งดาบ มีความที่ ถ้าไม่มีเหตุผลจริงๆอ่ะ อย่าเข้ามานะ ฉันถือไม้เท้านะคะ แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ ฟันชบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การนั่งอยู่บนหลังนิ่งๆ และตั้งดาบเนี่ยก็คือว่าเขายังมีบาดแผลอยู่ ยัง ยังไม่อยากให้คุณน่ะ เข้ามาทำร้ายจิตใจเขา เหมือนที่ผ่านมายังไม่มีความ ไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่นะคะ และที่สำคัญนะคะ ขออนุญาตเอาน้องลงก่อนนะ คุณแม่ทำงานก่อนลูก นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขาก็ เลือกที่จะนิ่งเงียบสยบความเคลื่อนไหว ไม่ว่าคุณกรกฎจะทักทายอะไรเขามายังไง เขายังคุมสติคุมอารมณ์อยู่ ยังไม่หลุด ในความที่เป็นเหตุเป็นผลนั้นนะคะ และเร็วๆนี้เขาจะ ตัดสินใจอย่างมีเหตุผลในตัวตนของเขาว่าจะอยู่หรือจะไปต่ออะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า Romance Angel เนี่ยจะบอกอะไรเพิ่มบ้างในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี กรกฎนะคะ มาช่วยดูกันหน่อยนะนางฟ้า นะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel กันดีกว่าเนาะ This could be the one นะคะ Flit Honeymoon เดี๋ยวขอหรี่ไฟหน่อยนะ โอ้โอ้ Children ค่ะ Give your relationship a chance นะจ๊ะ Give your relationship a chance แล้วไงต่อเอ่ย Calling in your soulmate คุณเห็นไหม เป็นคู่ในอดีตชาติที่ตามหากันเจอ มันยังตัดกันไม่ได้หรอกนะคะ เขาได้เลือกคุณแล้ว ชาวกรกฎน่ะ ได้เลือกแล้วนะคะว่าจะ อยู่กับคนนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ก็จะมีคอยส่อง คอยเช็ค คอยแอบดูเนี่ยแหละ ไม่อยากให้คลาดสายตาไปไหนนะคะ แล้วก็ก็วางแผนที่จะ จะพาคุณไปฮันนีมูนนะ คนรักของชาวราศีกรกฎ คุณกรกฎเนี่ยมีการวางแผนที่จะไปฮันนีมูน และอยากจะมีชิลเร่งกับคุณนะคะ โดยการที่ เปลี่ยนสถานะเลย จากเป็นแฟนจากเคยที่อยู่กันมาก่อนเงี้ยนะคะ อาจจะเหมือนแบบ ยัดเยียดให้มีเบบีเลย ถ้าใครไม่พร้อมก็คุมนะคะ ยัดเยียดให้มีเบบีเลย แล้วก็จะเป็นให้คุณแม่เหมือนไพ่ The Empress ที่เปิดขึ้นมานะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่เป็นคู่กัน อาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมที่ตามหากันจนเจอนะคะ ในอดีตชาตินะคะ ไพ่นี้มันคือไพ่ที่ตามหากันจนเจอ และผู้ชายคนนี้จะคอยดูแลปกป้องผู้หญิงคนนี้ไม่ให้ห่างไปไหนนะคะ ให้อยู่ในสายตาเขาตลอดเวลาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า นางฟ้า คำตอบของนางฟ้านะคะ จะให้คำตอบอะไรกับคุณบ้างนะคะ Improve Health ค่ะ หมวยคิดว่าน่าจะต้องดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎเอง หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนรักของชาวราศีกรกฎเองนะคะ ให้ดูแลสุขภาพนะคะ เขาทักมาแล้วนะ No ค่ะ เปิดให้ครบก่อนนะคะ Listen into your attention นะคะ อ่า Choose a new direction ค่ะ No need to worry ค่ะ If you believe นะคะ ก็ ยังไม่ต้องคิดสิ่งใดที่จะกระทำอะไรใดๆเลยนะตอนนี้นะคะ ให้คุณกรกฎหยุดนิ่งนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ No นะคะ No ก็เหมือนแบบว่า อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าคิดมาก ความเครียดมันจะทำให้คุณนะคะ เสียสุขภาพจิต และสุขภาพจิตเนี่ยแหละจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ แล้วก็ฟังในสิ่งที่คุณเลือก เลือกแล้วก็อย่าคิดมากนะคะ ไม่ต้องกังวลสิ่งใดเลย แล้วขอให้เชื่อในสิ่งที่คุณเลือกนั้นอย่างมีเหตุผลแล้วนะคะ ว่าคุณจะเลือกเขาคนนั้นหรือเธอคนนี้เป็นคู่ชีวิตคุณจะต้องนำพาไปให้ได้นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีผลกับคุณ กรกฎบ้างนะคะ กระเด็นออกมาเลย ไวโก้ค่ะ ราศีกัน ริบ้าค่ะ ตุล และราศีมีนนะคะ ก็มีทั้งธาตุดินลมแล้วก็น้ำนะคะ มีการมีตุลแล้วก็มีนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ก็ขอจบชาวราศีกรกฎราศีบทความรัก เป็นบทสุดท้ายราศีสุดท้ายนะคะ ก็หมวยดูเป็นแบบ general reading อาจจะ ดูตรงหรือไม่ตรงก็ดูแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ ถ้าดูแบบ แม่นยำจริงๆ ก็ทัก ไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ และที่สำคัญนะ อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะคะ ช่อง YouTube มากดไลค์ กด Subscribe แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะ จะได้มี pop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเตทารอตมาแล้ว สุดท้ายนี้ชาวราศีกรกฎก็ขอหนักแน่นด้วยนะคะ